ตอนแรกก็เป็นห่วงคุณแม่ แต่ว่าก็เห็นการคัดกรองการใส่ชุดความรักษาความปลอดภัยอะไรเงี้ยมันก็ได้มาตรฐานนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ละกันก็บอกแม่สู้ๆตอนแม่จะมาก็ไม่บอกแล้วนะผมถามว่าเอาแม่แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่อยู่อยุธยาแล้วเอาแม่จะมากรุงเทพเหรอเปล่าแม่จะไปสมุทรสาคร งงเลยครับ <laughs> งงเลยความคิดแรกก็คือเอาแล้วแม่แต่แม่เป็นคนลุยอยู่แล้วครับแม่ก็จะส่งรูปมาให้ตลอดว่ามาทำอะไรบ้างก็เป็นห่วงครับก็เป็นห่วงทุกคนในบ้านก็เป็นห่วงดูแลดีๆนะล้างมือให้สะอาดนะแต่แม่พิมพ์มาพี่เต๋าล้างมือด้วยนะ <laughs> แม่เป็นห่วงเรามากกว่าเพราะเราก็มาทำงานเหมือนกันจริงๆก็ภูมิใจอยู่แล้วพอได้มาทำอย่างนี้ยิ่งภูมิใจใหญ่เลยที่บ้านก็เป็นกำลังใจให้แม่ก็บอกว่าขอแม่ลุยงานก่อนใกล้เกษียณแล้วอะไรเงี้ยขอทำงานก่อนเป็นอาชีพที่คุณแม่ทำงานเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วพอมาเป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยความรับผิดชอบมันเยอะแล้วแม่ต้องให้ความรู้ด้วยแม่เหมือนแบบแม่ชอบทำบุญอ่ะแม่ชอบเข้าวัดแล้วยิ่งแม่ได้มาช่วยคนอย่างเงี้ยแม่ยิ่งยิ่งชอบอยู่แล้ว